มาก่อนอื่นต้องสวัสดีพี่น้องชาวรัฐเอกันด้วยนะครับ นี่ของในบ้านมัน <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับคุณดู เดี๋ยวเราหอกหายิงคนแล้วก็เอาของเข้าบ้านกันต่อนะ มาซึ่งผมก็เพิ่งมานะครับคุณดู ซึ่งก็มาดึกละเพิ่งเลิกงานอะไรด้วยนะ ด้านหน้ามันมีตัวนะตรงไหนตรงหน้าท่าเรือนะครับคุณดู เฮ้ยเขายิงกันอยู่ นี่เดี๋ยวผมขึ้นไปซ้อนแล้วกัน ล่วงฮะ โอเคเราได้ลูกซองมาต่อตุนนะ ซึ่งวันนี้ม้าผมก็ช้านะครับคุณดูม้าวิว2เองวิ่งอยู่ประมาณ61นะ โหคนเบาเล่นบนบ้านนะ นี่น้องผมโดนนะครับคุณดูเดี๋ยวเราไปล่าคนเบากันต่อนะ ด้านหน้ามีตัวนะน่าจะตัวฟาร์มเล่ด้วยนะ โหดูไม้ดิ ของอย่างเยอะ ดูของครับก็ดูของก็ ใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวเราไป หาตัวใช้คนเบาต่อนะอยู่ในบ้านนะ มาเดี๋ยวผมว่าผมจะเลทเข้าไปนะ เรียบร้อยอูซี่ด้วยนะครับคนดู มาเราจะได้อูซี่ตอนนี้แหละ แล้วก็ล่วงไปเราได้อูซี่มาแล้ว เดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนละกันดูเลือดผมดีเหลือ60นะ โอ้โหผมตกไปครับคุณดูเราได้อูซี่มาต่อตุนละ ไอ้ตัวขี่ม้า ในลงว่ามีคนเบาด้วยแบบนี้ก็หวานดีครับคุณดู แล้วก็ล่วงฮะ เฮ้ยมาหลังอีก ล่วงไป โหดูของดีครับคุณดูโหมีเหล็กด้วย มาแป๊บเดียวของอย่างเยอะครับคุณดูดูดิ สวยครับน้องผมเก็บของมาแล้วไปครับคุณดูเรากลับดีกว่าครับกลับบ้าน มาเวล2นะ วิ่งโคตรไวนะผมแต่งด้วยนะ มาครับคุณดูเรามานัวตรงหน้าท่าเรือกันต่อนะ โหไม่ล่วง ล่วงไปโหขวาจะล่วงนะ โหลูกซองเองก็ตึกเลย โหนี่นะครับคุณดูเหมือนว่ามีตัวติดอยู่ในห้องม่วงนะ <laughs> ตอนนี้แสบจัดเลยไปดึงฟิวเขา ล่วงไป โหดูของดี ใช้ได้อยู่ครับคุณดู ดูดีไปดึงฟิวเขาเฉย <laughs> เดี๋ยวเราไปใส่ฟิวให้เขาออกมานะแล้วค่อยยิงเขาทีเดียวเลย ดูดีมีหมวกเหล็กด้วย น้องผมว่ามันออกมาแล้วนะ แต่ว่าม้าเขาบั๊กนะดูดิ โหจบละ เนี่ยแต่น้องผมเห็นม้าเขาอยู่นะ เฮ้ย ก็ทิ้งบัตรม่วงนะ นี่ นี่ไงล่วง <laughs> ติดรังสีตายนะ โหของโหดูดิ ของอ่องบัตรอย่างเยอะ ไปผมรีบกลับบ้านต่อแล้วกัน ของเยอะจัดเลยครับคุณดูดูดิ บึมบัมซัมเบ้เลย มาครับคุณดูเราเข้ามาตรงหน้าท่าเรือกันต่อนะหลังจากเอาของไปเก็บที่บ้านนะ ดูดีมีคนเลดอยู่นะอยู่ด้านในนะ ออกมาละ ล่วงไป นี่ไงมาบักต่อหน้าเลย โหมีคนเบาด้วย โหมาเยอะจัดเลยครับคุณดู damage ก็ไม่ขึ้นอีก โหมาอีกครับคุณดูโหมีคนเบาด้วย ล่วงไป โหด้านหน้ามากี่ตัววะเนี่ยอย่างเยอะ โหผมโอ้โหดูดีเลือดผมเลือดเป็นข้อเลย โหผมร่วงครับคุณดูเยอะจัดเลย มาคนดูเราก็มาใหม่นะผมเอาอูซี่มาเล่นละ โอเคร่วงหมดนะ นี่มาอีก โหด้านหลังก็มาด้านหน้าก็มี ร่วงไป โหยิงไม่โดนระยะแค่นี้ โหเรียบร้อยฮะผมโดนยิงหลังนะ โหเยอะจัดเลยบ้านเขาอยู่หน้าท่าเรือนะ มาคนดูตอนนี้เราก็ลูกซองมาต่อตุนแล้ว เดี๋ยวเล่นลูกซองบ้างนะของกลเบาไม่ค่อยมีแล้วที่บ้าน มาคนเบา ล่วงไปเฮ้ยนี่ไงล่วงไป โอเคเราได้คนเบามาต่อตุนละ โหเส้นเหล็กด้วยนะเสื้อเหล็กนะ มาคนดูตอนนี้ airdrop ก็ตกแล้ว ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ ดูดิมาอย่างเยอะเลย ล่วงไป ดูดิพวกเขามาอย่างเยอะเลยครับคุณดู โหม้าแต่งมาบักทั้งนั้นเลย โหดูดิด้านนอกอีกเป็นล้าน โหผมไม่น่าลงเลยครับคุณดูดูดิ ลงแป๊บเดียวก็โดนลุมสกรัม โหพลาดเลยช็อตนี้ผมห้าวไปเอง มาเหมือนว่ามีตัวสกาตามหลังอยู่นะ นี่ไงโหสกาจริงด้วย สองโหไม่ตายสองนัด ล่วงอะ นี่ไงเราได้สกามาต่อตุนละ โหดูดิปืนอย่างเยอะเลยครับคุณดู นี่ผมก็ได้สกาละ ไปของเก็บบ้าน นี่ผมก็มานัวต่อนะครับคุณดูตรงบนภูเขาท่าเรือนะ บอกเลยคนอย่างเยอะนะที่เสือบงเสือใบก็มา ล่วงไป โหเสือใบก็ชุบ VIP ขึ้นมา ผมล่วงเลย โหตัวนี้แก๊งลูกซองซิ่งว่ะ โหของอย่างเยอะคุณดูดูดิ บนบ้านก็ครบสไนระเบิดมาด้วยนะ ลำบากเลยแบบเนี้ย โหดูปืนดิไปกลับดีกว่าครับคุณดู โหโดนลูกซองมาบักตาย เกือบรวยแล้วครับคุณดู มาผมก็มาใหม่นะ บอกเลยว่าก็ยังนัวกันเหมือนเดิมนะคุณดูมากี่รอบก็นัวทุกรอบนะ นี่ไงผมนึกว่าเอาระเบิดมาด้วยนะ นี่ตามหลังมาแล้วคุณเบาด้วยนะ ยังไงโดนลูกซองแฝดผมไปดี ไปครับคนดูเรากลับดีกว่านะ ไหนปั๊มยาแป๊บนึง ดูเลือดดิ ไปครับคุณดูเดี๋ยวเราขอยิงคนสักอีกรอบนึงแล้วค่อยกลับไป นี่ด้านหน้ายิงกันพอดีเลย นี่ไงล่วงไปลูกซองแฝด ดูดิไล่ตามมาดีทำให้ทันดี เขาไม่กล้าตามมานะ ไปครับเรากลับดีกว่านะได้ของมาเยอะละ ก็แต่ลูกซองมาเล่นนะผมไม่อยากเล่นสักเท่าไหร่นะ มาครับดูเหมือนว่าเขาจะหลุดเดี่ยวมานะคนนี้ ล่วงไป ขอยิงม้าหน่อยละกัน ได้คุณบอมาก็เซตกระดูกนะครับคุณดูดูดิของ ไปของเก็บที่บ้านต่อนะ บอกเลยว่าบ้านเราตอนนี้เริ่มเติบโตนะครับคุณดู มาด้านหน้าผมมีตัวนะ ขี่ม้าอยู่ มาช้าด้วยล่วงไป เฮ้ยไม่ตาย โหดูดิฟาร์มอย่างเยอะ โหของเยอะแยะเลยครับคุณดู มีเซ็ตด้วย ไปกลับดีกว่าครับ เฮ้ยมีคนเปิดมาบักด้วยนะ นี่ไง โหดูดีเน็ตผมอย่างปิงเลยครับคุณดู โหดูของดีอย่างเยอะ โอ้บัตรฟ้าเซ็ตโหเยอะจัดเลยครับคุณดู เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของแป๊บนึง ไปครับก็ดูเรากลับดีกว่านะ เพื่อนเราเคลียร์ไปหมดละ ดูดีของมาแป๊บเดียวก็ได้เต็มเป๋าเลย เกือบเต็มกระเป๋านะ ด้านหน้าผมมี2ตัวนะ ล่วงไป นี่ไงเล่นลูกซองบ้างแล้วกัน ดูดีของอย่างเยอะก็เอามา โอ้ดูดิครับคุณดูผมยิงไม่ได้เลยเน็ตอย่างปิงนะ โอ้โหตัวนี้เก็บของชิวเลย ไปคุณดูเราก็ตามเขาไปนะ ดูดีม้าเขาไวกว่าผมนะ ผมส่งมาวิว2มานะครับคุณดู ดูดิเน็ตอย่างปิงเลยโห เล่นไม่ไหวเลยครับคุณดู ดูดิผมตามเขาไปโหเขาไม่จอดลงยิงเลย ล่วงไปโหกว่าจะจอดยิง ไปครับคุณดูเราของไปเก็บที่บ้านต่อนะ เฮ้ยมาบักลุงหลังอีกเรียบร้อย โหอูซี่ด้วย ของผมเต็มพอดีครับคุณดู ให้เพื่อนเราเก็บนะ นี่เพื่อนผมล่วงโหเก็บมาล่วงหน้าบ้านในบ้านพอดีเลย นี่ไงมาบักอีกละโคตรน่าเบื่อเลยคุณดู เกมดีจัดเลย มาก็ดูด้านหน้าผมมีตัว2ตัวนะ ล่วงไป เฮ้ย ล่วงมาแล้วยังขึ้นมาได้อีกนะ น่าจะเป็นบั๊กของเกมนะครับคุณดู ดูดีปิงผมมาอีกละมา500อีก โหคนบอกกระสุนเพียบเลยโหกางเกงเหล็กนะ ไปเราตามเขาไปนะเมื่อกี้เขาน่าจะเกือบจะตายแล้วครับคุณดู เป็นบั๊กของเกมนะยิงเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาหนีต่อได้นะ ยังไงล่วงไป มาอีกตัวนึงก็มา โหมาบั๊กเก้าหลังอีกครับคุณดูยังไงล่วงไป มาชอบบั๊กนักหนาใช่ไหม โอเคเราได้ของมานะ แม่งมาบั๊กบ่อยเกินเกมเนี้ย นี่ไงครับคุณดูเกมมันน่าเบื่อแบบนี้นะครับคุณดูพัฒนาไม่พัฒนาเลยเลยโปรก็มีออกมา แต่บั๊กในเกมก็อย่างเยอะ คนเลยแบบไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะเกมแบบเนี้ย เขาหนีไปเล่นเกมอื่นกันหมดละ มาด้านหน้าผมอยู่ในบ้านนะ ล่วงไปล่วงสอง โหยิงปืนในบ้านแถวบ้านนะ โอเคเจ็บมากนะดูทรงละ หนึ่งเข้าบ้านเลย โคตรตาขาวเลยดูดิ ไปครับคุณดูรอของมาเก็บที่บ้านต่อนะ แล้วค่อยมาใหม่นะเอาระเบิดมาด้วย มาตอนนี้ผมก็มาเป็นรอบที่2แล้วแถวเนี้ย นี่ไงมีตัวขี่ม้าด้วยนะ ล่วงไป ยังไงได้คนเบามา มา ล่วงไปดิ ยังไงเล่นแต่ในบ้านมากใช่ไหม ดูดี damage ยิงมันมาแทบไม่ขึ้นเลยนะแทบไม่เข้าเลยโคตรน่าเบื่อเลยเกมแบบเนี้ย ไปครับเดี๋ยวผมขอไปปั๊มยาแป๊บนึงนะดูดีของอย่างเยอะเลย ไปเดี๋ยวเราไปแบบระเบิดเขาเล่นๆนะระเบิดแบบหยอกๆนะ โอ้โหยืนรอแบบนี้เลย ล่วงไป มา เวทเลยครับคุณดู นี่เป็นผนังซ้อนนะ ได้มีคนเด็ดบ้านพอดีเลย เหมือนว่าเขามาแตะผนังเฉยๆนะครับคุณดู เดี๋ยวไม่ต้องสนใจเลยก็ได้นะ 10 ลูกก็เหรียญไม่แตกนะครับคุณดูบ้านเป็นเหล็ก แบบนี้นะ ไปเรากลับดีกว่าครับ มาผมตามเขาอยู่นะครับคุณดูดูดิมาโคตรไวเลย โหยืนนิ่งแบบนี้ก็สวยดีครับคุณดู โหดูดิได้ปืนได้เซตมา ไปครับคุณดูเรากลับบ้านดีกว่านะ เอาของไปเก็บที่บ้านนะ อ๋อครับคุณดูผมว่า EP นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ มันก็ดึกมากแล้วตี 2ตี 3นะผมมาเล่นจนดึกเลย เพราะผมเพิ่งว่างนะว่างประมาณสัก 3-4 ทุ่มนะผม 3-4 ทุ่มนั่นแหละประมาณนั้น แล้วมาดูของในบ้านกันนะครับเราฟาร์มมาวันนี้ ดูดีของอย่างเยอะ นี่มีบัตรมีลูกซองอะไรเต็มด้วยนะ โอเคใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคุณดู แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย